พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงเปิดงานมหกรรม เก้า ปีสายใยรักแห่งครอบครัว วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี ทรงเปิดงานมหกรรม เก้า ปีสายใยรักแห่งครอบครัว ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับหน่วยงานภาคี สิบ หน่วยงานจัดขึ้น ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ภายใต้แนวคิดสร้างสมดุลค้ำจุนวิถีไทย ใช้หลักเบญจวิถี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ รวมทั้งเผยแพร่ผลงานของโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่โครงการให้ดีขึ้น ภายใต้การดำเนินงานตามหลักเบญจวิถีการพัฒนา พร้อมทั้งแสดงตัวอย่างของพื้นที่สี่ชุมชน ที่น้อมนำเบญจวิถีมาพัฒนาชุมชนเป็นจนเป็นผลสำเร็จ ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้เรียนรู้ตามแบบเบญจวิถี มุ่งเน้นการเสริมสร้างครอบครัวอบอุ่น ความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาสังคมไทย โดยภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตลอดจนอาหารเพื่อสุขภาพ จากร้านศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ ร้านกลุ่มสมาชิกแม่บ้านโครงการสายใยรัก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ และจาก สาม จังหวัดชายแดนใต้